สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านสร้างครับสวัสดีครับ
การท่านได้ถามซื้อเสียงเลี้ยงน้ำอยู่ครับอ่าซื้อว่าพ่ออย่างน้อครับ
หรือว่าพ่อพ่อเยี่ยมคุณครับ
อ๋อพ่ออำพรนะครับ
ว่าได้มาคุณ
พ่อมาเฮ็ดกำแพงให้เพิ่นเนาะ อ่าผมเห็นเฮ็ดกำแพงอยู่หันพอดี ก็มีผู้กระซิบผมว่าพ่อเคยโชคดีมาตลอดตั้งแต่พัดเขามาเฮ็ดงานอยู่ในบริเวณวัดป่านี่นะครับ เป็นผู้เฮ็ดงานฟรีบ่มีค่าจ้างนะครับ เป็นบุคคลสาธารณะกันเฮ็ดว่าเฮ็ดเกี่ยวกับทางบุญทางวัดทางวานี่นะครับแล้วผมอยาก ถามรายละเอียดนะครับ ในงวดที่ ว่าพ่อโชคดีนี่พ่อโชคดี ตั้งแต่งวดใดครับ
เป็นสองปีแล้วครับตอนนั้นอันแต่มากวนมากวนมาสั่ง
อ๋อ
มาสาเพิ่นเลยยกผมขี่รถมาผมสิมาเหตุงานนี่เพิ่นเลยยกกู้ขึ้น
โอ้แต่
กับยกหานิ้วคนก็ซื้อสิบห้าหาสิบเอ็ดลายแล้วครับ
อ๋อ
บัดนี้ผมเลยปูเป็นแปดผมเลยซื้อแปดห้าห้าแปดผมก็เลยถือครับ
อ
อ๋อ
ที่แรก
ืมก็ว่าตีเป็น
บัดนี้รอบนี้อีกวันที่สิบแปดวังบุญพระโอ
อันอันเดียวอันตอนนั้นมาเฮ็ดหยังครับ
ตอนนั้นก็มากวนให้มันเปลี่ยนเนี่ยก็มาสั่ง
โอ้คือว่า
สร้างเริ่มไหมครับเริ่มแต่กี่บ่ท่าน
มาทางมามาทางมา
ช่วงบุกเบิก
ครับ
บุกเบิก
เบิกก็ดี
เออส่ง
โอ
บุกเบิกก้อนหมู่
บุกเบิกตอนนั้นครับ
้
เลยเนาะ
ผม
ช่วงบุกบากไปบุกบุกเบิก
อัน ครับอันผมถึก
บุกเบิก
จะเลยได้
คอนมู
อืมถือก้อน
อ๋อ
โอ้เป็น
หมู่
ครับครับ
ยกยกพวกขึ้นมา
เป็นคนแรกเลยที่ถูกที่ถูกเรียกจากภูมิตรงนี้เนาะ
ครับครับครับพอยี่สิบบ่ซื้อลางบ่รอบนั้นเลย
จากภูมิ ว่า
อื
ผมซื้อทั้งลางทั้งบน
ม โหซื้อทั้งล่างทั้งบนเลยถือ
แต่ผมซื้อบ่หลาย
อันฝันที่ฝันว่าว่าเหมือนยกหรือเพิ่นยกเอง
เพิ่นยกเองผมมาผมสิมาเห็นงานแล้วเพิ่นเพิ่นเลยยกปูขึ้นกับยก
โอ้
เพิ่นเพิ่นยกนี่อยู่ในความฝันหรือว่าเห็น
หานิ้วครับผม บ่ครับผมผมมายามเช้าสิมาเห็นงานเลยครับ
บ่ได้ฝันบ่ได้ฝันนี่ ไม่อย่างนั้นโอ้พระอาจารย์เพิ่นให้ให้ใบเนาะ
ครับ
โอ้พระอาจารย์เพิ่นให้
ครับ
เพิ่นยกโป้ให้
บ่ได้ฝันนี่ครับผม
เออยกโป้กับนิ้วหานิ้วมันบ่
ครับ
โอ
ผมก็เลยตีห้าแปดแปดหาตัวครับผม
้ โป้เป็นแปด
แต่ว่า
ครับ
ก็พูดจะหนึ่งตีหนึ่งเนาะก็หาศูนย์หาหนึ่งไปเนาะ
เออทุก ภาพรวมคือตีสิบห้าแล้วครับหาสิบเอ็ด
ว่า
หลายคน
ตีตีว่าถือ
บัดนี้เอารอบนี้บ่ครับบัดนี้
โอ้ยก็อยาก
แล้ว แล้วรอบถัดมาที่ว่างวดวันที่สิบแปดเป็นยังก็พ่อ
เออกะที่กว่าก่อนแล้วเนาะว่าหั่นเนาะมาพอวันที่สิบแปดผมก็เลยหลีกตัว
ค่ะ
ผมไปซอยงานหลานบุญบวชหาคุ้ม โอ้สวยแล้วคนมันหน่อยผมเลยแล่นมาส่งสันไทย
ค่ะ
บัดนี้พอดีเพิ่นก็ยกผู้ขึ้นจังซี่ กับจังซี่ผมเลยตีสิบแปดแปดสิบเอ็ดกับตีแปดศูนย์ศูนย์แปดเป็นเฮ็ดจังซี่
อืม
เออ
อืม
ก็ก็
ที่แรกเป็นเฮ็ดจังซี่
อืม
พอดียกอีกเป็นเฮ็ดจังซี่
อืม
บัดนี้ผมก็ตีศูนย์เนี่ยกับตีแปดหนึ่งหนึ่งแปดแล้วครับ
เข้ายังบ่ได้พ่อออกยังเลข
อันนี้ครับ
สรุปว่าเลขออกยังงวดน่ะแปดศูนย์
บ่รอบนี้ดิครับ
อ๋อรอบนี้
โอ้รอบนี้บ่นี่รอบเจ้านี่
รอบนี้ดิครับรอบนี้ดิครับ
นี่ติ
ไม่จับ
เอาพอหลังวันที่สิบหกมันหันแม่บุญวันที่สิบแปดดิครับ
โอ้
โอ
เรียกออกมาแล้วนี่ได้
้
เออ
รอบนี้ดิครับ
เลขออกมาแล้ว
ครับ
รอบรอบนี้มันตอน
บาดนี้บาดนี้เพิ่นยกให้อีก
ครับ
ยกไหนก็ว่าไม่กันนะ
เอาเอา
นี่เพิ่นยกจังซี่
เออยกโป้
ผม
อ๋อยกโป้
บัดนี้พอดีกับเพิ่นเฮ็ดจังซี่บัดนี้ผมว่าตีสิบแปดกับแปดสิบเอ็ดกับแปดศูนย์ตัวครับนี่
เออ เออ
อืมเป็นไงกัน
แต่จะคนที่ยิงเลยผมตีจังซี่เราที่เรียกจังซี่
เออ
มาพออีกผมก็ส่งสันไทยให้เอาโพดอยู่เนาะก็เลยเฮ็ดจังซี่นำ
อืม
พ่อแม่นแปดสอง
อืม
เออลางคนก็แปดสองแต่ผมปฏิแปดหนึ่งกับแปดศูนย์
เออ
อืมพ่อตีแปดหนึ่งกับแปดศูนย์
โป้เป็นแปดคือเก่า
ครับต้องตียังจังสั้นคือแต่เก่าตัวครับผม
เออ
อืม
อ๋อตี ตีเบิ้งนะพี่น้องเด้อตามสัญญาณที่คุณพ่อเพิ่นให้นะครับ
เออ บ่ได้ฝันแต่ว่าเพิ่นเพิ่นให้เออ
บ่ได้ฝันแล้วครับเพิ่นให้ตาทางวิน
พระ พระอาจารย์ว่าเพิ่นยกให้
ครับผม
พระอาจารย์เพิ่นยกนิ้วให้เบิ้งเห็นบ่
ครับครับ
อืม
คือเราแต่ก่อนงวดผมถือหาเพียรแล้วครับ
อืม
ผมได้จื้อไว้
อืม
เออลักษณะเดียวกันเนาะ
ครับ ลักษณะเดียวกันละครับ
เออ
ก็เลยจำได้
ครับตาบาดออกมาจากจังใดดีเนาะ
เออ
ค่ะเป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
เป็นแนวทาง
ว่ามีผู้
ครับเป็น
เนาะ
ใดรู้หรอกว่าสิ
แนวทาง นี่แอดมิน
ออกตัวใด
ทั้งสามช่องนะครับได้มาสัมภาษณ์พ่อเพิ่นเนี่ยสัมภาษณ์อยู่บริเวณวัดนะครับข้างหลังนี่จะเป็นลักเสียแหละครับเนี่ย หลักขาวๆนี่นะครับเว้าต้องเว้าความจริงนะครับเพิ่นเว้าความจริงอยู่แล้ว พี่น้องก็ สิตีเป็นแบบใดก็อยู่กับพี่น้องนะครับเด้อฮะที่เป็นโชคลาภนะครับฮะที่ภูมิเพิ่นให้นะครับ
พอพ่อนตีได้แปด แปดแปด
แปดแปดหนึ่งแปดศูนย์
แปดหนึ่งกับแปดศูนย์สองหางซ้ำนี่เห็นปะค่ะ
ครับกับนี่ครับ
แปดหนึ่งแปดศูนย์เนาะ
เพิ่นเพิ่นยกนิ้วใหายตั้งเมื่อใด
วันที่สิบแปดครับ
วันที่สิบแปด
สิบแปด
ถ้าหลายมือแล้วพ่อเขียนไว้ไป
ผมก็บ่เขียนผมก็จื้ม
จำเอามันบ่
ที่ใดไหมครับจำเอาไหม
จำบ่
ฝันฝันดีบ่ถ้าเอาไปล่ะ
ก็ธรรมดาผมก็สิบ่ค่อยฝันหรอกครับเพราะผมเฮ็ดงานมันหนัก
เออ
อืม
มันจะเมื่อยมาเรื่อยแต่ผมผมว่างผม
นอนแล้วรับเลยบ่ฝันเลย
ครับมันว่างผมก็เลยมาเฮ็ดก็เมื่อได้ว่างผมสิมาเฮ็ด
โอ้
ค่ะมาเฮ็ดซอยวัด
แต่กี้ก็ไฟน้อยก็บอกเฮ็ดงานน้ำผมเลยน้ำไฟเขียว
เออ
ค่ะ
ผมเสียเฮือนกับเฮ็ดจังซี่ประจำนี่ครับ
อืมครับผม
จนบ่ได้เป็นน้ำไฟน้อยแล้วมันบ่ว่าง
เฮ็ดเฮียนแน่แล้วก็มาเฮ็
บ่บางจังพีเนาะ
ครับ
ดซอยทางวัดแน่ทางวัดนี่บ่มี
ครับว่างมาเลยดิครับผม
เออ
ค่าแรง
ครับบ่บ่ได้มีค่าแรงค่าจ้างหยังดอกครับผม
อืม
ค่ะ
แต่ว่า
กลับมาส่วนเจ้าวันบกกุงแล้วมาน้ำปูนอ้วน
ถ้าพาเพิ่นยกนิ้วให้นี่บ่ฝันเลยเห็นบ่ครับ
บ่ครับบ่ค่อยฝันนี่
แม่นบ่
ค่อยทำงานมันเมื่อยก็บ่ค่อยฝันละครับ
อ๋อ
มื้อคืนก็บ่ได้ฝันจักหน่อยเลยแม่นบ่
อืม
บ่ครับบ่ค่อยฝัน
วันพระก็บ่ได้ฝันเนาะ หรือว่าสิมีฝัน
แต่งวดนี้
เล็กๆน้อยๆพอได้
พ่อว่าสิลงทุนแปดหนึ่งกับแปดศูนย์ซ้ำนี่แมันบ่ค่ะ
ครับครับก็แปดกับหนึ่งสิบแปดกับแปดสิบเอ็ดหนึ่งตัวเนาะกับหนึ่งศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์แปดตัวผมว่า
ตามลัทธิที่เพิ่นเคยยกให้เนี่ย
แปดศูนย์ศูนย์แปด หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ
คิดว่าสินักบนหรือนักล่างเลขสองคู่นี่
อุ้ยผมว่าล้างบนก็สำคัญแล้วผมว่า
สิซื้อซ้ำกันเนาะพ่อ
ครับ ครับ
บ่บ่นักตัวใดตัวหนึ่งซื้อซ้ำกัน
บ่ครับ
balance กันเลย
ครับมันก็อ่านยากเนาะก็จังซี่บันก็จังซี่
อืม
ผมก็ได้ตีหนึ่งเนี่ยกับตีศูนย์เนี่ยแต่ยังสิ
อื ม
พี่น้องตีเอาแล้วครับเด้อคุณพ่อเพิ่นยกมือให้เบิ่งนะครับถ้าเทียคุณพ่อเพิ่นตีบ่ถูก
อืม
นะครับ
ยกไม้กันนะเอายกยกมาทางหนาก็เออ
ที่แรกจังซี่
ยกแบบนี้
นิ้วโป้งขึ้น
อ้าวนิ้วโป้งขึ้น
ยกโป้ขึ้น
บัดนี้พอดีเพิ่นเลยเฮ็ดจังซี่ครับ
แบบนี้
เออ
โอ้เพิ่นเฮ็ดจังซี่ขึ้นมานำ
อืม
ครับนี่จังซี่
พ่อบัตีแปดหนึ่งกับแปดศูนย์บ่มีแปดสองเลยบ่พ่อ
ครับ บ่ผมบ่ตีผมตีสมีครับ
มันตีซ้ำนี่นะคะ ตีได้สองหางแปดสองหางแปดหนึ่งกับแปดศูนย์นะ
อืม นี่แหละเขาเจ้าว่าวัดดวงนะพี่น้องเด้อ เขาเจ้าว่าวัดดวงผู้ใดสิตีถูก
วัดดวงกันเลย เออ
แต่ว่าตามลัทธิของเพิ่นเพิ่นเคยอาจารย์เพิ่นเคยยกนิ้วให้จังซี่เพิ่นก็ตีเป็นเลขแปดนะครับยกโป้ขึ้นจังซี่เพิ่นตีเป็นเลขแปด
บ่แม่นฝันเนาะครับนี่เนาะ
บ่บ่ได้ฝันครับ
เพิ่นยกให้เลย
อาจารย์เพิ่นยกให้เลยวันเนาะ
ครับ
อืมเพิ่นอาจสิว่าสุดยอดสุดยอดก็เป็นได้นะ
รู้จัก
ครับครับผมคิดว่าท่านรอบนั้น
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
ผมก็บ่เข้าใจเรื่องเลขนี่ผมเข้าใจเรื่องว่าโอ้สุดยอดมันแต่เศร้าเพราะ
อืม
เพิ่นเออหนูหนูเข้าใจว่าเพิ่นสิว่า
ผมผมผมตื่นมาผมจะมาเฮ็ดจังซี่ดิ
เออ
เพิ่นสิเข้าใจว่าพ่อมาแตาเช้า
ผมสิตื่นมาผมจะมาเฮ็ดรถงานนี่ครับครับ
มาแต่สอบ
พ่อมาแตาเช้าเพิ่นได้ยกโป้ให้พ่อบัดว่าเพิ่นบอกเลขโอ
ครับ ครับครับ ผมคน้เลยไปตีซื่อๆไหมครับตอนนั้น
พ่อเลยเลยไปตีใส่เลข
อืม
ครับ
ก็เลยมันถูกซ้ำ
บัดถือกเฉย
ซื้อครับ
โอ้เป็นน้ำดวงพ่อ
งวดหกศูนย์ยังบ่ได้ซื้ออาจารย์เพิ่นถาม
อืม
อืม
เพิ่นถามว่าในงวดหกศูนย์
ว่าไป ไปคำสนุนเด้ครับตอนนั้น
เออ
อ๋อ
ก็เลยมาแวะวัดบ้านตาดหรือบ้านตากเกาะอุดร
อ๋อ
โอ้
ค่ะ
ครับครับ
ครับบ้านนี้เพิ่นเลยถามว่าอันพ่อยี่เตือย ทำบุญอยู่วัดอันคำสนุนจักบาท สามสิบบาทครับ มาทำวัดอยู่บ้านตาดจักบาทว่าท่านเพิ่นถามสามสิบบาทเป็นหกสิบบาทครับเลขเลยออกหกศูนย์ครับผมก็บ่คิดว่าอันที่เป็นว่าเลขครับ
วันนั้นออกศูนย์หกเนาะหนึ่ง
เออศูนย์หกแมน
หนึ่งหนึ่ง
เออ
ออกศูนย์หกแมน
ศูนย์หกอืม
โอ้ถือตรงๆเลยเนาะ
เออ ผม
หกศูนย์หก
ผมก็ ไม่จักว่าสิว่าเลขกันเนาะ
เออ
มาทำบุญ
อืม
เออ
อืม
ผมเห็นนอนอาจารย์ละวัดบ้านตากตาดครับคำสนุน
เป็น
อืม
สัตว์บ่เห็นนักเรียนดอก
ปริศนาเลยเนาะ เป็นเลขปริศนา
เพิ่นก็ขี่รถกับ อยู่บ้านน้องบัวเลยดิธรรมดาเอาบ้านพระปงไปืผมผู้เดียวมาเห็นนี่เพิ่นขี่รถก็จะตีสี่
อ ม
เออ
อืม
รถเที่ยวแล้วรถเที่ยวพูนอ้วนล่ะเดี๋ยวผมยังได้เป็นน้ำมู
จ้า ค่ะ
ธรรมดาผมบ่ค่อยไปใส่ดิ
อาจารย์ว่าไหนก็บอกกันถามถามอย่างเงี้ยนี่
อาจารย์ด้วยครับ
อ้าว
อาจารย์ก็เนี่ย
อาจารย์เฮานี่
ไปน้ำกันแล้วครับเพิ่นเลยถามว่าพ่อยี่เตือย
โอ้โอ้ไปน้ำกัน กับแม่
อยู่วัดคำสนวนทำบุญหลายปานใดตอนมีพวงมาลัยเนาะพอเนาะ
เออ
ผมเลยว่าซื้ออันอันอยู่บนกับสามสิบบาท มาวัด วัดบ้านตาดบ่บันกับผมก็ว่าสามสิบบาทหรือเป็นหกสิบบาทนี่ก็หกศูนย์หกแล้วครับคันจำบ่ผิด
สิบบาท ตกสู้หก
ผมก็บ่ได้คิดเรื่องเลขตอนนั้น
เออเจตนาว่าเป็นถามเลยเนาะ
ครับครับ
อ๋อก็เลยเป็นโศกเนาะ
แสดงว่าพระอาจารย์เพิ่นสิไปให้หรือบ่เซา
ไปไป
ให้สำหรับคนที่
พ่อต้องจอบเอาเด้อเดี๋ยวต้องต้องอยู่ใกล้ๆเพิ่น
ครับผมก็ว่าเอารอบนี้ครับ
รอบนี้เป็นแปดศูนย์กับแปดหนึ่งมัน
เฉียวรอบนี้บ่
ครับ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 ไปกับเลขที่รู้แล้วเหรอครับ
ปะค่ะอ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทาง
ครับครับ
ฟโลใส่สีแห้งๆเลยเด้อ
มาแบ่งปัน ให้พ่อโชคดีนะค
ถ้าเทียมแม่นนี่ดี
ผมกับผู้ค่อยซื้อนักหรอกครับ
ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอความพรเนาะ
ครับ
ครับ
ความพรครับขอบคุณหลายๆเด้อความพรเด้อ
เอาแต่ ให้พ่ออำพรนะครับเป็นอวยพรให้พี่น้องเด้อนะครับตามที่ พระอาจารย์ทรงสิกให้เพิ่น ส่งสัญญาณให้เพิ่นเพิ่นก็ตีแปดหนึ่งแปดศูนย์นะครับ คันมาแบบปริศนาแบบเก่านี่คงมีโชคดีนะพ่อเนาะ อ่าจากพ่ออวยพรให้ เอฟ ซี เฮานะครับ
ผมเป็นครับ
ว่า <laughs> เอาให้โชคดีโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อลองเบิ่งนะครับเพราะว่าหาเทียเพิ่นบอกใบให้นะครับหาเทียเพิ่นใบให้ เกี่ยวกับแนวทางโชคลาภนะครับเพราะว่าเพิ่นก็